ไปดูเพจเหยื่อนะ Facebook เพจเหยื่อ เมื่อกี้ฉันเพิ่งอ่านมาเขียนไว้มันมาก ลองเข้าไปอ่านดู
ไม่ทราบชื่อผู้โทร
อ่านแล้วจะฉลาดขึ้นมาเยอะ ฮัลโหล ค่ะ มาได้เลยค่ะพี่ ด้านหลังค่ะด้านหลังทะลุประตูหลังออกมาเลยค่ะเป็นห้องกระจกสองห้องใหญ่ๆ สั่งจักรยานน่าจะมาแล้วจักรยานไฟฟ้าเพราะว่า ขาข้างซ้ายแม่เส้นเอ็นกระดูกหัวเข่ามันขาดกับเส้นเอ็นหมอนรองกระดูกหัวเข่ามันขาด แล้วมันต้องทำกายภาพบำบัด หมอบอก ให้ปั่นจักรยานแบบปั่นจากที่ไม่ขับนะแม่ขับจักรยานไม่เป็น ปั่นจักรยานแล้วเราก็เลยซื้อเป็นแบบไฟฟ้าเผื่อว่าเราแก่แล้วนี่64ถ้าแบบแขนขาอ่อนแรงเราก็ใช้นี่เอาเท้าสอดเข้าไปแล้วก็กดปุ่มเอามือสอดก็ได้บนเตียงก็ได้นั่งอยู่บนเก้าอี้ก็ได้เราไม่ต้องไปเพราะเราขับจักรยานไม่เป็น ทำกายภาพบำบัดเพื่อให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงและ เนื้อเยื่อเอ็นน่ะมันจะได้แบบสร้างตัวขึ้นมาไง เดินไม่ได้ เดินไม่ได้มันทรมานนะรู้ป่ะคุณผู้ชม จะทำงานอะไรจะยกอะไรก็ลำบาก จะไปข้างนอกก็ลำบาก วันนี้ ไอแอปสีแดงมันให้ทนาย ไปยื่นให้กับ DSI ตัวมันไม่ได้ไป มันคงเชื่อชูวิทย์แล้วว่าอยู่ให้เป็นเย็นให้พอ <laughs> เห็นไหมกรรมสนองกรรมติดจรวด ไปร่วมกับไอ้เหี้ยนั่นไงวางแผนที่จะทำลาย คู่ค้าธุรกิจที่ คนอื่นเพื่อจะให้ตัวเองขายเจ้าเดียว แล้วเป็นไง จะไปร่วมกับไอ้เหี้ยนั้นทำลายเขา ตัวเองเลยซวยเลยกรรมติดจรวดเลย กรรมติดจรวดเร็วมากเลย โดนทั้งชูวิทย์ถล่ม โดนทั้งสันทนะถล่มโดนทั้งอัจฉริยะถล่มโดนทั้งสวสมชายถล่มโดนทั้งสันติสุข ท็อปนิวถล่ม โดนทั้งเพจเหยื่อถล่ม เจ็ดแห่งอะ เพจเหยื่อเข้าไปอ่านเดี๋ยวมันมากเลย เข้าไปอ่านเลยอัจฉริยะ โอ้วันนี้มันเลยไม่กล้าโผล่เลย ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะมันจะโผล่มาแถลงข่าวซ่าเลยเดี๋ยวตอนนี้ไม่กล้าเลย แล้วจะดูว่ามันจะกล้าสมัครสสไหม ติดป้ายทั่วประเทศอ่ะนะผิดกฎหมายนะ เพราะย้อนหลัง180 วัน ห้ามใช้เงินเกิน 1.5 ล้านหาเสียง มันสมัครปุ๊บเดี๋ยวมีคนไปร้องกกต.ทันทีเลยเดี๋ยวค่อยดูสิ นี่เขาอะ กรมการขนส่งทางบกอะเขาถอดไอ้สติกเกอร์จากรถเมล์ถูกต้องแล้วมึงไม่ต้องไปจ้างคนถอดเลยถ้ามึงจะลงสมัครสสมึงจะโดนใบแดงเลยอ่ะ เพิกถอนสิทธิ์10 ปีติดคุกอีก โรงหนังเขาเอาออกก็ดีแล้ว ป้ายใหญ่ๆตามท้องถนนมึงรีบไปเอาออก มึงรีบไปหารือกกต.เลยว่าผิดกฎหมายเลือกตั้งไหมลงได้ไหม ถ้ามันผิดก็อย่าลงถ้าลงมึงจะโดนเพิกถอนสิทธิ์10 ปีเสียอนาคตอีกไกล ทำธุรกิจอ่ะก็แบ่งให้คนอื่นทำอย่าไปทำลายคู่แข่งทางการค้า อย่าไปร่วมกับไอ้เหี้ยนั่นทำลายคนมันบาปกรรมมันติดจรวดเร็ว ไอ้เหี้ยนั่นเนี่ยมันไม่ถูกกับช่อง7มันไม่ถูกกับทีวีหลายช่องอ่ะ นะ เพราะอะไร เพราะว่า ป้าตัวเองหลงตัวเองไงทะเลาะเอาเขาไปหมด ทะเลาะเอาเขาไปหมด คนเราอ่ะมันไม่ได้ดวงดีตลอดชีวิต มันขึ้นอยู่บางครั้งก็ไม่กี่เดือนแล้วมันก็จะตกต่ำกลับสู่ที่เดิม ชีวิตกูเนี่ยอยู่มาถึงเนี่ย64 ปีแล้ว ไอ้เหี้ยนั่นโง่อุ้ยไปรับรองสนับสนุน อีกฝ่ายหนึ่งจ้างมึง7 ล้านมึงไปด่าเขาไปทำลายธุรกิจเขาจนเขาเจ๊งอาจจะเอาคุกให้เขา อีกฝ่ายหนึ่งไม่เคยให้มึงสลึงเลยอุ้ยไปรับรองสนับสนุน ยกย่อง <laughs> ไอ้เหี้ย โง่ ตาสว่างได้แล้วมึงแล้วก็เลิกทำร้ายคนเลิกอาฆาตจองเวรคน กรรมมันติดจรวดคนเราอะ ดวงมันไม่ได้ดีตลอดชีวิตหรอก กระแสก็ไม่ได้มีตลอดชีวิตหรอก นี่แอนนาเสือสวยมากดูเด็กธูปยักษ์เลยเนี่ย นี่นิต้า ที่นครสวรรค์ บอกว่าแม่คิดว่าใครจะได้เป็นนายกต่อ อิงอิง พิธา ประยุทธ์ ขอทาย3คนนะอย่าให้ทายเยอะกว่านี้เลย คนเดียวก็กลัวไม่แม่นไง เอาเรียกว่าเข้ารอบดีกว่าไหม อิงอิงลูกทักษิณไง ของเขาแลนด์สไลด์อยู่แล้ว แล้วก็พิธาก้าวไกลไง แล้วก็ประยุทธ์ ประยุทธ์เขายังได้พวกสว250คน เขายังมีบารมีเยอะ แล้วก็ที่เขาแจกเงิน ให้คนแก่คนจนน่ะเขามีคนพวกนี้ที่ได้รับเงินจากประยุทธ์เขาก็รัก เขาก็รัก3คนเนี่ย แถมให้คนประวิตรวงษ์สุวรรณเพราะว่าการจัดตั้งรัฐบาล พรรคพลังประชารัฐจับมือกับเพื่อไทยจับมือกับก้าวไกลเชื่อฉันสิ แล้วก็มีของเสรีพิสุทธิ์ พรรคอะไรนะ พรรคของเสรีพิสุทธิ์อ่ะ เป็นรัฐบาล อาจจะมีสุดารัตน์อีกพรรคหนึ่งด้วยร่วมเป็นรัฐบาล ไทยสร้างไทย เนี่ย เนี่ย ใบเฟิร์นฟิล์มแอนนาบุกตุกจีนปากน้ำโพ จะเลือกใครไม่เลือกค่ะกูไม่เลือกใครทั้งนั้นค่ะกูนอนหลับทับสิทธิ์ค่ะ <laughs> เพราะกูไม่ได้ลงสมัครไง ฉันไม่ได้ลงสมัครฉันก็ไม่เลือกใครทั้งนั้นแหละค่ะ ขี้เกียจไปใช้สิทธิ์นอนหลับทับสิทธิ์ อายุ64เดี๋ยวก็ตายแล้ว นี่ขนาดยังไม่ทันตายก็เส้นเอ็นหัวเข่า ขาดละ เส้นเอ็นหมอนรองกระดูกหัวเข่าขาดละ เนี่ยเดี๋ยวเขามาส่งจักรยานแม่ก็จะมาทำกายภาพบำบัดแล้ว ให้ลุงพลสั่งให้แม่โอนเงินให้ลุงพลนะไม่ให้ลุงพลจ่ายตังค์นะ คือแม่เนี่ยโง่แม่สั่ง Lazada Shopee ทำไม่เป็นไงก็ให้ ส่งรูปไปไลน์ให้ลุงพลสั่งให้ แล้วฉันน่ะโอนเงินไปให้ลุงพลเพราะเขาไม่ยอมมาเก็บปลายทาง เขาจะเก็บเงินเลยเหมือนกับซื้อไอ้นั่นน่ะซื้อไอ้ที่นั่งปัสสาวะเคลื่อนที่อ่ะ เขาก็ไม่ยอมมาเก็บ ปลายทางก็ฉันก็โอนเงินให้ลุงพลลุงพลก็โอนไปให้เขา ฉันโง่ไงฉันสั่งของ Lazada Shopee ฉันสั่งไม่เป็น ไม่รู้ทำไงทำไม่เป็นโง่ไง เดี๋ยวบ่ายสองก็จะให้ลูกน้องเอากุหลาบไปเปลี่ยน เอาช่อใหญ่ไปเปลี่ยนเป็นช่อเล็กหมดแล้วเพราะช่อใหญ่มันเย็บกับเสื้อผ้าแล้วมันเกะกะมันเดินเหินอะไรไม่สะดวกเลย ขยับอะไรยกแขนอะไรแบบมันเดินอะไรไม่สะดวกเลย แค่ใส่ถ่ายรูปแป๊บๆอะโอเค แต่ถ้าใส่ทำงานนะมันเยอะไปต้องติดดอกกุหลาบให้น้อยกว่านั้น เป็นดอกเล็กอะน่าจะดีกว่าดอกใหญ่มันใหญ่ไปมันเกะกะ ใช้ลูกน้องไปลูกน้องมันโง่ไง มันโง่ มันโง่ไง ก็ต้องเสียเวลาเสียเงินหลายเท่าตัว ทั้งเสียเวลาเสียค่ารถ ทำงานไม่เก่งแล้วก็โง่สมองหมาปัญญาควาย ไม่เราซื้อมาทั้งหมด ยังมีสีน้ำเงินยังไม่ได้เย็บสีน้ำเงินโอเคแต่สีม่วงมันไม่สวยไงมันสีมันไม่สวยจะไปเปลี่ยนเป็นดอกเล็กแล้วเอาสีสวยๆลูกน้องมันโง่ อ่ะเดี๋ยวมาดูเลขหลวงปู่บัว เลขรถหลวงปู่บัวเดี๋ยวฉันจะซื้อไม่รู้จะมีหรือเปล่าเลขรถหลวงปู่บัวเลขอะไรวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูเลขรถหลวงปู่บัวให้นะเลขอะไรวะ กอไก่ หมายเลขป้ายแดงนะกไก่7475 7475 7475 7475เอาไปซื้อเร็ว7475 7475 7475มีรถให้ดูหรือเปล่าวะ ไม่มีรถให้ดู มีแต่เป็นข่าวว่าหมายเลขป้ายแดง7475ชลบุรี7475เนี่ยให้ดูภาพ มีธัญญากับสามีเป๊ก7475 7475 7475